สวัสดีครับ มาพบกับช่องอีสานบ้านเฮาเนาะครับผม มาถ่ายม้าคือเก่า ช่องอีสานบ้านเฮา กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผม ม้าตัวนี้ก็ชื่อนอริชาครับผม นอริชา นอริชา เนี่ยนะครับ เห็นบ่ ผมมีหลายโตอยู่เด้ เนี่ยครับผม ตัวนี้ก็ชื่อบัตเตอร์ฟลายครับผม ช่วงนี้เป็นปิดสนาม ช่วงนี้เป็นปิดสนาม ม้าสิบ่มีการใส่เกือกม้านะครับผม คือเฮาสิปล่อยแปรงมัน ปล่อยแปรงมันนะครับ ถอดเกือกออก เพราะว่าบ่ให้มัน ถ้ามันเตะกันก็สิบ่เจ็บแฮงปานใดนะครับผม ก็เลยต้องถอดเกือกออก ช่วงเปิดสนามอาจจะต้องใส่ เพราะเฮาต้องเอาไว้แล่นเลยนะ เอาไว้ซ้อมนะครับผม นี่แหละครับ บัตเตอร์ฟลาย อันนี้ก็เป็นอิซาเบลล่าตัวนี้ คือกันครับ เพิ่งมาแต่หัวหินตัวนี้ มาแต่หัวหินได้ 2-3 มื้อตัวนี้ ส่วนนี้ก็เป็นโรคผิวหนังนะ เป็นโรคผิวหนัง เห็นบ่ครับ เฮาสิใส่ยาอยู่ครับ เพราะว่าวันนี้ก็ลงแชมพูไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งหาย ครับผม เนี่ยแหละครับ อิซาเบลล่า นี่ ตัวนี้ก็สปีดี้แคทกาตา ครับผม เนี่ย นี่ก็โมนิก้าเหลืองครับผม ม้าแต่ละโต ถามว่าจำชื่อม้าได้บ่ แต่ละโต ม้าเป็น 100 กว่าโต มันก็จำได้เป็นบางโต บางโตก็จำบ่ได้นะครับผม เพราะว่าม้ามันหลายแฮงนะ นี่ครับ เปิดสนามมันอาจสิหลายกว่านี้นะครับผม ตอนนี้ม้าทั้งหมดในคอก เฉพาะปล่อยแปรง บ่รวมอยู่ในคอกที่ว่าป่วย 58 โตนะครับ อันนั้นก็เป็นคอก เบิ่ง นี่นะครับผม เนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ หลายบ่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับผม ขอบคุณครับ กดไลค์ กดติดตามให้เด้อครับผม กดแชร์ให้เด้อครับผม มือใหม่หัดขับครับ